ในอดีตเคยมีนักฆ่าในตำนานนามว่าซาคาโมโตะทาโร่ฝีมือระดับพระกาฬเป็นที่หวาดหวั่นขององค์กรชั่วร้ายทั้งหลายเป็นที่คลั่งไคล้ของนักฆ่าทุกคนทว่าวันหนึ่งก็ไปปิ๊งสาวเข้าให้ทำให้เขานะครับเลิกเป็นนักฆ่ามาใช้ชีวิต slow life เปิดร้านสะดวกซื้อกับครอบครัวกับเรื่องผมไม่ได้โดนองค์กรขับไสเลยหนีมาใช้ชีวิต slow life ที่ชนบท
ก็แย่แล้ว
<coughs> กับ Sakamoto Days เรื่องราวของซากาโมโตะทาโร่นะครับนักฆ่าสุดเทพในตำนานที่ดันไปหลงรักพนักงานสาวทำให้เขานะครับเลือกที่จะอำลาวงการแล้วก็แต่งงานกับเธอจนเวลาผ่านไปนะครับพวกเขาเนี่ยก็ได้มีลูกด้วยกันและซากาโมโตะเนี่ยก็ได้กลายเป็นคุณลุงเต็มตัววงเล็บว่าในวัย 27 ปีนะและครอบครัวของเขานะครับก็ได้เปิดร้านสะดวกซื้อเล็กๆใช้ชีวิตอย่างสงบสุขจนชินอันนี้ชื่อตัวละครนักฆ่าในองค์กรนะครับที่มีพลังอ่านใจได้ก็ได้มาสืบเรื่องของซากาโมโตะจนเขาเนี่ยมาหาที่ร้านและพยายามขอให้ซากาโมโตะเนี่ยกลับไปทำงานนักฆ่าอีกครั้งซึ่งก็แน่นอนว่าคนที่ทิ้งมาใช้ชีวิต slow life แบบซากาโมโตะเนี่ยก็ไม่ยอมกลับไปนะครับแต่คำสั่งขององค์กรเนี่ยคือถ้าซากาโมโตะไม่กลับไปนะครับก็ให้กำจัดทิ้งได้เลยทำให้ทั้งสองคนนะครับก็ต้องชู้กันชู้กันซะหน่อยซึ่งแม้เราจะเห็นว่าซากาโมโตะนะครับกลายเป็นคุณลุงพุงพลุยนะครับแต่เขาเนี่ยก็ยังมี sense นักฆ่าอยู่อย่างเต็มร้อยทำให้ชินเนี่ยก็ได้พ่ายแพ้ไปแต่ซากาโมโตะเนี่ยก็ไม่ได้ฆ่าชินนะพร้อมกับให้ชินเนี่ยได้กินข้าวกับครอบครัวของเขาทำให้ชินเนี่ยก็ได้เข้าใจทันทีเลยครับว่าที่ซากาโมโตะเนี่ยไม่กลับไปเป็นนักฆ่าเพราะเขาเนี่ยกำลังปกป้องชีวิตประจำวันอันแสนสงบสุขแบบนี้ไว้นี่เองนั่นนะครับจึงทำให้ชินเนี่ยกลับไปที่องค์กรและขอให้หยุดการตามล่าซากาโมโตะโดยแลกกับชีวิตของเขาซึ่งบอสขององค์กรนะครับก็ทำเป็นจะยอมแหละแต่ว่าชินก็อ่านใจได้นะครับว่าบอสเนี่ยกำลังโกหกแบบตอแหลนี่ว่าก็ทำให้เกิดการปะทะกันครับซึ่งแน่นอนว่า1ปะทะเท่าไหร่ไม่รู้เนี่ยทำให้ชินเนี่ยก็คงไม่ไหวแน่ๆล่ะซึ่งในช่วงเวลาที่ชินกำลังจะเสียท่านะครับซากาโมโตะเนี่ยก็ได้มาช่วยชินไว้ด้วยการโชว์เทพไปประมาณ20 step และหลังจบเรื่องนะครับซากาโมโตะเนี่ยก็รับชินเข้าทำงานเป็นพนักงานร้านสะดวกซื้อของเขาเรื่องราวของอดีตนักฆ่าพุงผุยและลูกศิษย์อ่านใจได้เนี่ยก็เริ่มต้นขึ้นณบัดนี้ฮะผลงานจากปลายปากกาของอาจารย์ซูซูกิยูโตะนะครับที่เขียนลงให้กับนิตยสารจัมหัวหลักอย่าง Weekly Shonen Jump ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนนะครับปี 2020 ซึ่งแน่นอนว่าปัจจุบันเนี่ยยังไม่จบนะโดยที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับก็ออกฉบับรวมเล่มมาแล้วทั้งหมด 19 เล่มส่วนในประเทศไทยนะครับก็ออกมาแล้วทั้งหมด 16 เล่มใครสนใจเนี่ยก็กดที่ตะกร้าตรงนี้ได้ โดยจุดเด่นของเรื่องนี้นะครับนั่นก็คือพล็อตชวนปั่นของอดีตนักฆ่าทั้งสองแหละที่เอาจริงๆเนี่ยเดี๋ยวมีตัวละครเสริมอีกแน่นอนที่ต้องมาใช้ชีวิตในด้านสว่างนะครับที่มันมีทั้งฉากฮานะครับความดุเดือดในฉากแอคชั่นกับเรื่องราวในชีวิตประจำวันของชาวร้านสะดวกซื้อนะครับที่ต้องช่วยเหลือผู้คนและปกป้องความสงบสุขของชีวิตประจำวันไว้ซึ่งนอกจากประเด็นนักฆ่ากลับเข้าด้านสว่างแล้วนะครับประเด็นหลักของเรื่องนี้เนี่ยมันก็คือการที่ซาคาโมโตะนั้นโดนตั้งค่าหัวไว้ถึง 1,000 ล้านเยนคือไม่รู้ทำท่าไหนถึงโดนนะทำให้เขาเนี่ยต้องคอยต่อสู้กับพวกนักฆ่านะครับที่หมายเอาชีวิตของเขาแลกกับค่าหัวที่ขยันวนเวียนมาที่ร้านสะดวกซื้อนะครับและแวะมาในชีวิตประจำวันของเขาเหลือเกินแถมซากาโมโตะนะครับยังต้องสู้ด้วยอีกเงื่อนไขหนึ่งนั่นก็คือการห้ามฆ่าคนนะครับเพราะว่ามันเป็นกฎเหล็กของบ้านเขาและถ้าเขาฝ่าฝืนนะครับภรรยาของเขาเนี่ยก็จะหย่ากับเขา ทำให้ซากาโมโตะนะครับตัดสินใจแล้วว่าจะไปตามสืบถึงคนที่ตั้งค่าหัวของเขานะครับเพื่อนำพาชีวิตสงบสุขของเขากลับมา โดยความเทพของซากาโมโตะเดย์นะครับนั่นก็คือคิวบูที่ออกแบบมาดีมากๆ ที่ให้ซากาโมโตะที่มีประสบการณ์นะครับสั่งคำสั่งกับชินทางเสียงในใจนะครับมันจึงทำให้ฉากแอคชั่นเนี่ยออกมาเท่มากๆไหนตัวละครอื่นๆที่โผล่มาในเรื่องนะครับที่มีอาวุธเฉพาะตัวและความโดดเด่นแบบเฟี้ยวฟ้าวสุดๆเรียกได้ว่าออกแบบมาดีมากๆนะครับกับทั้งอาวุธแล้วก็คิวบูฉากแอคชั่นทำลายข้าวของ คือต่อยกันหนักหน่วงมากจริงๆสำหรับใครที่ชอบมังงะแอคชั่นมันๆนะครับผมว่าซากาโมโตะเนี่ยผมว่ามันเลยนะแบบถึงใจสุดๆ ซึ่งเราก็ต้องมาคาดหวังกับตัวอนิเมะนะครับ ที่จะผลิตโดย TMS Entertainment Studio เบื้องหลังซีรีส์สุดยืดยาว อย่างยอดนักสืบจิ๋วโคนัน และ Dr. Stone ที่กลับมาจับมังงะหัวหลักมาทำอนิเมะอีกครั้งกับ Sakamoto Days โดยจะได้ผู้กำกับจาก Battle Spirit หลากหลายภาค อย่างคุณวัตนาเบะมาซากิ มารับหน้าที่กำกับเรื่องนี้ ร่วมกับมือเขียนบทจอมเก่า ที่เคยเขียนบทจากเรื่องที่มีทั้งแอคชั่นและความฮาอย่างกินทามะกับคุณคิชิโมโตะทากุมาเขียนบทและดูภาพรวมของเรื่องนี้ให้ ซึ่งด้านมุมกล้องในการแอคชั่นเนี่ยคงต้องพึ่งฝ่ายนี้แล้ว กับผู้กำกับภาพอย่างคุณเบียกรุนแชร์ผู้กำกับภาพจากซีรีส์ Fruits Basket และ Beastars ร่วมกับคนที่เคยร่วมงานกันที่ Fruits Basket นะครับอย่างคุณอาเคตากาวะจินมาดูแลด้านเสียงให้ที่นอกจากเรื่องที่กล่าวมาแล้วเนี่ยยังมีอีกประมาณเป็นพันเรื่อง บอกได้เลยว่าคุณอาเคตากาวะนะครับเป็นตัวตึงของวงการ ยกตัวอย่างเรื่องที่เขาเคยทำนะครับนั่นก็คือ Wind Breaker กล่องรักวัยใสและอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งสุดท้ายนะครับความโดดเด่นของเรื่องนี้เนี่ยนอกจากฉากแอคชั่นก็คงจะเป็นตัวละคร โดยเรามาเริ่มกันที่ตัวเอกของเรากันเลยอย่างซาคาโมโตะทาโร่นักฆ่าสุดเทพในตำนาน ที่ดันไปหลงรักพนักงานสาวทำให้เขานะครับเลือกที่จะอำลาวงการแล้วแต่งงานกับเธอ สุดท้ายนะครับก็ได้เปิดร้านสะดวกซื้อเล็กๆ เพื่อใช้ชีวิตสงบสุข แต่ก็ดันโดนตั้งค่าหัวราคาแพงซะงั้นพากย์โดยคุณสุกิตะโทโมซากุผู้ที่เคยให้เสียงพากย์ซากาตะกินโทกิจากเรื่องกินทามะเฮ้ยโคตรเหมาะเลยนี่หว่า ต่อด้วยชิน อดีตนักฆ่าผู้มีพลังอ่านใจ ที่จับพลัดจับผลูได้มาร่วมงานกับคุณซากาโมโตะอีกครั้ง ที่ร้านสะดวกซื้อแห่งนี้ นิสัยโดยรวมนะครับก็เป็นคนจริงจังนะครับ แล้วก็เป็นตัวตบมุกของกลุ่ม เพราะว่าเขาเนี่ยดูปกติที่สุดแล้ว พากย์โดยคุณชิมาสกิโนบุนากะนะครับ เจ้าของเสียงพากย์ซุโอฮายาโตะจากวินเบรเกอร์และนางิเซชิโร่จากเรื่องบลูล็อคลู่ เส่าถาง ลูกสาวมาเฟียนะครับที่ได้พวกซาคาโมโตะเนี่ยช่วยเหลือไว้ทำให้เธอนะครับก็ได้มาทำงานที่ร้านสะดวกซื้อในฐานะคนขายซาลาเปา มีนิสัยชิวๆหย่อนยาน แต่ถ้าเมาแล้วเนี่ยก็เก่งเอาเรื่อง ให้เสียงพากย์โดยคุณซากุระอายาเนะเจ้าของเสียงพากย์ชิราโทริไอระจากเรื่องดันดาดัน มาชิโมะเฮซุเกะสไนเปอร์ตัวตึง กับวิธียิงกระสุนแฉลบ2ครั้ง เคยปะทะกับคุณซาคาโมโตะเพราะอยากได้ค่าหัว แต่สุดท้ายก็มาวนเวียนและช่วยเหลือกันตลอด เป็นคนอ่อนไหวง่าย และในสมองเนี่ยคิดแต่เรื่องปัญญาอ่อนซะด้วยพากย์โดยคุณซูซูกิเรียวตะ เจ้าของเสียงพากย์เรดจากผมโดนกลุ่มบุก้าขับใส เลยต้องไป slow life ที่ชายแดน มาให้เสียงพากย์นักแม่นปืนคนนี้ ปิดท้ายด้วยทีมร้านสกาโมโตะนะครับกับสกาโมโตะอาโออิและฮานะคุณแม่และลูกสาวของบ้านสกาโมโตะโดยตัวคุณแม่นะครับมีนิสัยเด็ดขาด friendly แล้วก็ใส่ใจผู้อื่น ส่วนคุณลูกเนี่ยก็สดใสร่าเริงตามภาษาเด็ก แล้วก็มีนิสัยที่อ่อนโยนเหมือนคุณแม่ฮะปิดท้ายด้วยเพื่อนเก่าของสกาโมโตะอย่าง nagumo ตัวปั่นสายฮาที่ชอบมาโกหกและหยอกเล่น แต่ถ้าอยู่ในหมวดนักฆ่าเนี่ยก็ถือว่าโหดอยู่นะพากย์โดยคุณฮานาเอะนัตสึกิเจ้าของเสียงพากย์คาเมโดะทันจิโร่จากดาบพิฆาตอสูรนั่นเองฮะนอกจากนี้นะครับก็น่าจะมีตัวละครอื่นๆที่โผล่มาอีกแหละ แต่เอาเป็นว่าเราเนี่ยรอไปพบเจอพวกเขาในเนื้อเรื่องกันเองเลยเพราะไม่รู้เหมือนกันว่าเมเนี่ยจะทำถึงไหน และขึ้นชื่อว่าเป็นอนิเมะแอคชั่นนะครับ เพลงในฉากแอคชั่นเนี่ยมันก็คงต้องเดือด โดยจะได้ผู้บรรเลงเพลงจากอนิเมะสุดมันนะครับ อย่างไฮคิวและ My Hero Academia อย่างคุณฮายาชิยูกินะฮะ มาดูแลในส่วนนี้ให้ ส่วนเพลงเปิดนะครับ ก็จะได้วงวันดี้ที่เคยร้องเพลงเปิดให้กับโอซามะแรงกิ้งที่มันเนี่ยเดือดมากๆ ส่วนเพลงของเรื่องนี้เนี่ยต้องรอเวอร์ชันเต็มอีกทีนะ ฟังในตัวอย่างมันยังไม่รู้อะไรมาก เตรียมพบความเดือดผสมความฮากับฉากแอคชั่นสุด create กับ Sakamoto Days 11 มกราคม 2025 ที่ Netflix เท่านั้น รอรับชมได้เลยฮะ ใครรอเรื่องนี้อยู่บ้าง และชอบตัวละครไหนที่สุดก็ฝากคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ สุดท้ายนี้นะฮะ ขอบคุณ member ทุกคนที่สมัครเข้ามาครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบายฮะ ฝากกดไลค์คลิปไว้ด้วยครับ